สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองมูลการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ก็หลายท่านนะครับที่สนใจเรื่องการลงทุนทองคำนะครับก็น่าจะติดตามนะการคาดการณ์ของผมมาต่อเนื่องนะครับ อย่างที่บอกนะครับการลงทุนทองคำเนี่ยเป็นการลงทุนในระยะกลางและระยะยาวนะครับแล้วก็การลงทุนทองคำก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะถึงแม้มีความเสี่ยงน้อย หลายท่านก็จะคิดว่านะครับทองคำเนี่ยมันหมดอนาคตแล้วนะบางคนก็มาบอกว่ามันเป็นยุคของไอ้อะไร digital gold นะไอ้ทองคำดิจิตอลอะไรประมาณนี้นะซึ่งก็ไม่ทราบว่าหมายถึงอะไร หมายถึงเงินสกุลคริปโตหรือไม่หรืออะไรนะครับแต่ต้องบอกว่าถ้าตามประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยทองคำนะมันเป็นหลุมหลบภัยมาตลอดนะครับเมื่อมีภัยไม่ว่าจะเป็นภัยทางเศรษฐกิจการเงินนะหรือภัยจากการศึกสงครามนะครับแล้วลักษณะของทองคำก็คือว่านะมันจะชอบความไม่แน่นอนพูดง่ายๆคือช่วงที่โลกปั่นป่วนนะโลกไร้เสถียรภาพเนี่ยราคาทองคำเนี่ย นะมันจะตอบสนองได้ดีมากนะครับเราก็จะมาชวนคุยกันนะครับว่า ในช่วงนะ 2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับราคาทองคำเนี่ยมันจะดีดขึ้นหรือเปล่า หลังจากที่ถูกแรงกดดันนะครับราคาทองคำเนี่ยได้ร่วงต่ำกว่าระดับ 1,700 ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ยมาเป็นเวลา 2-3 อาทิตย์แล้วนะครับถ้าเราดูทิศทางแนวโน้มนะจากกราฟนะในช่วง30 วันก็ดีนะ60 วันก็ดี นะ3 เดือน 6 เดือนก็ดีเนี่ยก็ต้องบอกว่าทิศทางแนวโน้มนะมันดูเหมือนลงนะมันเหมือนถูกแรงกดดันลงมา หลังจากที่ช่วงแรกๆนะครับนะราคาทองคำดีดตัวสูงขึ้นนะเนื่องจากว่าทางรัสเซียนะครับมีการปฏิบัติการนะพิเศษทางการทหารนะในช่วงปลายกุมภาพันธ์ปีนี้ เห็นไหมทองคำมันชอบความไร้เสถียรภาพนะมันชอบความไม่แน่นอนผันผวนนะอะไรที่มันเสี่ยงมีความเสี่ยงเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจนะหรือว่าทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยราคาทองคำเนี่ยนะมันก็จะดีดตัวสูงขึ้นนะ ซึ่งในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะก็สูงขึ้นไปนะทะลุ 2,000 ดอลลาร์ต่อออนทีเดียวนะก่อนจะถูกแรงกดดันนะครับนะให้มันลงมาเรื่อยๆเนื่องจากว่าการตึงตัวทางการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนั่นเองนะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย นโยบายนะครับปรับจากขึ้นเบาๆ 0.25% ไปเป็น 0.50% แล้วขึ้นแบบรุนแรงนะครับ aggressive ไป 0.75% 3 ครั้งติดต่อกันแล้ว และดูเหมือนว่าในปลายปีนี้ก็ยังขึ้นต่อไป นะเพราะฉะนั้นทิศทางแบบนี้นะครับจะกดดันทองคำนะให้ลดต่ำลงเรื่อยๆนะซึ่งถ้าเรามองแบบลีเนียร์มองแบบเส้นตรงอ่ะนะคาดการณ์ตามที่นักวิเคราะห์ต่างชาติคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอย่างนี้เพื่อจะฆ่าเงินเฟ้อเป้าหมายกำจัดเงินเฟ้อนะโดยที่เฟดไม่สนใจแล้วครับนะว่าเศรษฐกิจจะถดถอยหรือเปล่านะจะเป็นยังไงมีคนตกงานว่างงานยังไงเฟดก็จะฆ่าเงินเฟ้อนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้คือมองแบบลีเนียร์เส้นตรงก็จะกดดันราคาทองคำ นะครับให้มัน ร่วงต่ำลงนั่นเอง ยกเว้นนะครับมันมีเหตุการณ์ความไม่แน่นอนทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกเกิดขึ้น นะก็จะพลิกนะลักษณะของทองคำเนี่ยให้กลับมานะสูงขึ้นได้นะครับเพราะนั้นถ้าเรามองแบบตรงๆนะไม่มี black swan นะหงส์ดำนะไม่มี grey swan นะหงส์สีเทาเนี่ยเราก็ต้องบอกว่า มันก็จะเป็นทิศทางต่ำลงนะทองคำก็ไม่เห็นแววนะครับว่าจะดีดตัวขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดนะมันมี Black Swan Grey Swan เนี่ยนะกับอันนี้ก็ไม่แน่คราวนี้มาดูนะผลสำรวจก่อนหน้านี้มาดูความสามารถนะครับของเหล่านะบรรดาผู้ติดตามช่องผมในการคาดการณ์อนาคตนะครับผมได้ถามไปนะว่าในช่วงนะเดือน กันยายนเนี่ยนะที่ผ่านมาเนี่ย นะการประกาศตัวเลขนะครับเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยจะอยู่ในช่วงไหน นะก็ส่วนใหญ่นะครับ 41% ตอบถูกนะครับอยู่ในช่วง 8.1 ถึง 9% ตัวเลขออกมา 8.3% นะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นนี่คือความสามารถนะครับของผู้ติดตามในช่องผม เวลาโหวตนะก็มาติดตามกันแล้วผมก็ถามว่าแล้วในการประชุมของเฟดเนี่ยนะครับในช่วงปลายกันยายนเนี่ย20 21กันยายนเนี่ยท่านคาดการณ์ว่า จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเท่าไหร่นะส่วนใหญ่นะครับ 43% ก็ตอบถูกนะครับปรับ 0.75% เนี่ยนะ ถ้าลองมองเห็นความสามารถของท่านเองนะครับในการคาดการณ์อนาคตในการมองต่างๆนะผมก็เชื่อว่าผู้ที่ติดตามช่องผมเนี่ยมีความรู้นะในทางด้านเศรษฐกิจการเงิน การเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกพอสมควรทีเดียวนะเพราะว่าติดตามฟังจากกูรูนักวิเคราะห์หลายท่านนะครับทั้งในทั้งนอกประเทศแล้วผมก็ถามต่อว่าการปรับขึ้น นะครับอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดเนี่ยในช่วง21นะครับกันยายน65เนี่ยจะมีผลต่อทองคำเป็นยังไงขึ้นหรือลง นะส่วนใหญ่ก็จะตอบ ว่าลงนะครับนะ 56% นะเกินครึ่งแต่ว่าลง สุดท้ายเป็นไงครับก็ลงจริงๆเห็นไหม3โพล3สำรวจที่หลายท่านนะในช่องผมติดตามกันมาแล้วก็มาลงคะแนนกันเนี่ยแม่นยำนะครับ3โพลถูกต้องหมดเลย3โพลนะผมก็ถามต่ออีกนะว่าการระดมพลของปูตินเนี่ยนะระดมพลกองหนุน 300,000 นายเนี่ย ท่านคาดว่านะการต่อสู้ในยูเครนเนี่ยนะมันจะแผ่วลงเท่าเดิมนะหรือว่าจะมากขึ้นนะ ก็ส่วนใหญ่ตอบนะว่ามันแรงขึ้นนะอันนี้ยังไม่รู้นะครับว่าถูกผิดประการใดแต่สิ่งที่คาดการณ์นี้กำลังพูดถึงว่าไปในหน้าหนาวเนี่ย อีกประมาณ 2-3 เดือนข้างหน้าเนี่ย ซึ่งตรงนี้ครับจะมีผลกับราคาทองคำ นะถ้าในกลุ่ม นะ FC ช่องผมนะผู้ติดตามช่องผมนะผู้รับชมช่องผมเนี่ยโหวตมาแล้วคาดการณ์ถูกว่าจะแรงขึ้นในทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกในยูเครนนะท่านคาดการณ์ว่า แล้วราคาทองคำจะเป็นยังไงล่ะเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ผมเรียกว่า Grey Swan นะหงส์สีเทานะเพราะมันไม่ใช่ Black Swan อาจจะพอคาดการณ์ได้ แต่ก็คาดการณ์ ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่นะการที่ รัสเซียนะครับระดมพล 300,000 นายเนี่ยนะแล้วมันจะเกิดเป็นการต่อสู้ที่แรงขึ้นเนี่ยเมื่อไหร่นะใน3เดือนนี้หรือใน6เดือนเนี่ย ผมก็เรียกว่า Grey Swan แล้วกันนี่คือคำที่ผมนิยามเองนะครับมันไม่มีคำในทางเศรษฐศาสตร์ในเศรษฐศาสตร์มีแต่ Black Swan หงส์ดำซึ่งคาดคิดไม่ถึงผมเรียกว่า Grey Swan คือเห็นนะเขาว่ามันจะเป็นนะเป็นไปได้หรือเปล่า นะถ้า Grey Swan นี้เกิดขึ้นความหมายก็คือการระดมพล 300,000 นายเนี่ยมันมีนัยยะนะที่จะส่งผลให้การศึกสงครามนะภูมิรัฐศาสตร์โลกนะความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น ถ้าเราคาดการณ์ได้ว่าราคาทองคำในช่วงประมาณ 2-3 เดือนนะหรืออาจจะ6เดือน มันก็ดีดตัวขึ้นเห็นไหมครับนะทุกอย่างมันมาจากเหตุ ถ้าเราวิเคราะห์เหตุปัจจัยเป็น fundamental นะเมื่อมองประกอบกับ sentimental เนี่ย นักลงทุนคิดอ่านอย่างไร นะเมื่อมีความเสี่ยงทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกเกิดขึ้น ท่านก็พอมองออกนะครับว่าราคาทองคำมีสิทธิ์ดีดขึ้นไหมใน 2-3 เดือนข้างหน้าถ้าจากโพลสำรวจ ว่าภูมิรัฐศาสตร์โลกจะแรงขึ้น ก็มีสิทธิ์นะครับที่ราคาทองคำ จะดีดตัวสูงขึ้นนะครับในช่วง 2-3 เดือนข้างหน้านะครับหรืออาจจะกว่านั้นนะอันนี้คือเป็นการคาดการณ์นะครับซึ่งอาจจะมีความคลาดเคลื่อนผิดพลาดได้นะครับแต่จากโพลสำรวจที่สอบถามมาจะเห็นไหมครับว่ามีความถูกต้องแม่นยำพอสมควรทีเดียวนะแต่ก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับว่าโพลที่สำรวจล่าสุดนะว่า เรื่องของสงครามในยูเครนจะแรงขึ้นเนี่ยจะเป็นเช่นนั้นอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับเอาละครับเรามาสนับสนุนนะครับเศรษฐกิจไทยกันนะครับจมูกข้าวหางงอกกาบ้าผงชงดื่มนะครับทำให้หลับสบายผ่อนคลายอุดมด้วยวิตามิน B1 B2 แคลเซียมสูงและมีโอเมก้า 3 นะครับผู้ที่ทานมังสวิรัติก็สามารถทานได้ทำจากจมูกข้าวออร์แกนิก 4 ชนิดนะครับข้าวหอมนิลข้าวหอมมะลิ 105 ข้าวหอมมะลิแดงข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับที่นำไปเพาะงอกให้เกิดสารกาบ้าและหางสุกนำไปกระเทาะเปลือกบดนะครับซึ่งมีวิตามิน B1 B2 บำรุงสมองผ่อนคลายหลับสบายนะครับลดอาการซึมเศร้าผสมงาดำแคลเซียมสูงกว่านม 6 เท่าผสมงามอนมีโอเมก้า 3 ช่วยระบบภูมิคุ้มกันชะลอความเสื่อมของร่างกายนะครับไม่มีส่วนผสมของนมหรือครีมเทียมรสชาติหวานเล็กน้อยนะครับดื่มง่ายนะครับในช่วงโปรโมชั่นพิเศษนะในช่อง ArjarnSek 5.0 ในเดือนตุลาคมนี้ท่านจะได้ราคาพิเศษนะครับ3กระปุกจากราคาปกติ900 บาทเหลือเพียง799 บาทนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าขนส่ง35 บาทนะครับแล้วก็ในพื้นที่ห่างไกลก็85 บาทท่านสามารถสั่งซื้อได้ตั้งแต่วันนี้นะครับผ่านทางโทรหรือแอดไลน์เข้าไปที่ 8150766 นะครับคุณ1โปรดระบุนะครับมาจากช่อง ArjarnSek 5.0 ท่านจะได้ราคาโปรโมชั่นให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์นะครับเพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับในการสนับสนุนของท่านนะครับต่อเกษตรกรอินทรีย์ทั้งหลายแล้วก็สนับสนุนในช่องผมเลยนะครับและท่านที่ต้องการนะครับร่วมสนับสนุนช่องผมนะครับในการให้สติปัญญาความรู้นะครับแก่ผู้คนในสังคมก็สามารถทำได้นะครับตาม ชื่อนะครับแล้วก็เลขที่บัญชีนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนจากทุกท่านมาณที่นี้นะครับฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ